ฉีกโครงสร้างน้ำมันอัปยศใต้เงื้อมือปีศาจฝรั่งหัวดำปลิงดูดเลือดประชาชนชาวไทย หันมองราคาน้ำมันในประเทศไทยแล้วนับตั้งแต่การแปรรูปยกให้เอกชนเกือบครึ่งบริษัทพลังงานของคนไทยก็กลายเป็นเพียงเครื่องมือทำมาหากินของนายทุนแม้ทางนิตินัยกระทรวงการคลังจะถือหุ้นปตท.มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่พอเป็นพิธีแต่ในทางพฤตินัยกระทรวงการคลังจนถึงกระทรวงพลังงานก็ติดลมเหมือนแมวป่วยไม่มีอำนาจตัดสินใจบริหารจัดการหรือรื้อโครงสร้างเพื่อให้ประชาชนคนไทยใช้น้ำมันในราคาที่เป็นธรรมเอาเสียเลยเพราะทุกการขยับของราคาน้ำมันตามกลไกตลาดโลกในตลาดสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีแม้แต่บ่อขุดน้ำมันเหมือนประเทศไทยล้วนส่งผลต่อค่าครองชีพของประชาชนคนไทยทั้งสิ้น สื่อหลายสำนักรายงานราคาน้ำมันไทยแพงกว่าประเทศอื่นหรือไม่โดยเปรียบเทียบนำข้อมูลจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.กระทรวงพลังงานโดยมีการจัดอันดับราคาน้ำมันประเทศในอาเซียนที่ราคาน้ำมันแพงที่สุดทั้งเบนซินและดีเซลข้อมูลณวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาไทยมีราคาน้ำมันเบนซินอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทต่อลิตรส่วนดีเซลอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรซึ่งนับว่าแพงอยู่อันดับที่ห้าของประเทศคู่แข่งทางการค้าการลงทุนและประเทศเพื่อนบ้านภายใต้โครงสร้างต้นทุนพลังงานที่ยังมีข้อกังขาอยู่ว่าเป็นเท็จหรือไม่แพงเกินจริงหรือไม่เพราะรู้ทั้งรู้วิธีการจัดการที่ทำให้ต้นทุนราคาพลังงานถูกลงแต่กลับไม่ขยับในการแก้ไขปัญหาซึ่งในครั้งนี้หลายฝ่ายได้เสนอทางออกไว้แล้วในการชำแหละโครงสร้างพลังงานใหม่อย่างเร่งด่วนแต่ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญของรัฐบาลพ่อเลี้ยงแพทองธารชินวัตรเท่านั้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้ระบุประกาศเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่ว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำมันลดราคาทันที แกะรอยต้นทุนที่นักวิชาการนักวิเคราะห์มักจะใช้เป็นข้ออ้างปิดท้ายเพื่อแก้ต่างว่าการแก้ไขโครงสร้างนั้นทำไม่ได้อันเนื่องมาจากภาระค่าใช้จ่ายที่ผู้ให้บริการมักนำมาอ้างอิงภาระผูกพันด้านต้นทุนต่างๆแต่ทั้งนี้ปัจจัยในการกำหนดราคาน้ำมันเกิดจากโครงสร้างราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยประกอบไปด้วยแปดองค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ราคาหน้าโรงกลั่นหรือราคาเนื้อน้ำมันคือราคาสำเร็จรูปที่ยังไม่ได้รวมภาษีกองทุนและค่าการตลาดสอง ภาษีสรรพสามิตที่เป็นภาษีจัดเก็บสินค้าซึ่งมีผลกระทบต่อสังคมสาม ภาษีมหาดไทยหรือภาษีเทศบาลคือภาษีสรรพสามิตที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นตามมาตราสี่ของพรบจัดสรรเงินภาษีสรรพสามิตพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และส่งมอบให้กระทรวงมหาดไทยมีอัตราร้อยละสิบของภาษีสรรพสามิตของน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละประเภท สี่ เงินที่เรียกเก็บเข้าหรืออุดหนุนจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ห้า เงินที่เก็บเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน หก ภาษีมูลค่าเพิ่มของราคาขายส่ง เจ็ด ค่าการตลาดเพื่อผลตอบแทนให้กับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดจะได้รับจากการทำธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งระบบ แปด ภาษีมูลค่าเพิ่มของค่าการตลาดคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าการตลาด ซึ่งเราสามารถฉีกคำกล่าวอ้างซึ่งเป็นเหตุผลที่มีอยู่ในปัจจุบันทิ้งได้ทันทีหากลองคิดมุมกลับใช้วิธีการใหม่ๆตามจุดแข็งของประเทศไทยไม่ต้องเดินตามก้นสิงคโปร์หรือราคาน้ำมันตลาดโลกโดยคำนึงถึงราคาการจัดจำหน่ายในประเทศเป็นหลักและแยกตามแหล่งการผลิตน้ำมันภายในประเทศตั้งแต่การขุดเจาะกระทั่งการกลั่นกระทั่งค่าการตลาดเป็นวิธีการบริหารจัดการพลังงานภายในประเทศให้เห็นต้นทุนที่แท้จริงซึ่งแยกต้นทุนการจัดจำหน่ายภายในประเทศและการนำเข้าจากแหล่งน้ำมันตลาดโลกให้ชัดเจนก่อนนำไปคิดต้นทุนเพื่อจัดจำหน่ายภายในประเทศนอกจากโครงสร้างต้นทุนที่ซับซ้อนยุบยิบแล้วแต่ทั้งหมดนั้นดูเหมือนมีเป้าหมายกำหนดราคาต้นทุนแบบเหมาเข่งตามราคาน้ำมันสิงคโปร์ทำให้การบริหารจัดการนั้นง่ายแต่ผลักภาระให้ประชาชนแบกรับปัญหาหางว่าวเหล่านี้คือการคิดต้นทุนสิงคโปร์แบบเหมาเข่งการจัดเก็บภาษีที่ซ้ำซ้อนเช่นมีทั้งภาษีท้องถิ่นภาษีสรรพสามิตเงินอุดหนุนกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงส่งผลทำให้ภาษีน้ำมันของไทยนั้นในส่วนนี้สูงกว่าภาษีที่สิงคโปร์และเวียดนามภาษีส่วนนี้ทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นไปอีกคำถามที่น่าสนใจคือต้นทุนน้ำมันไทยไม่เท่ากับสิงคโปร์แล้วทำไมเราถึงต้องอ้างอิงราคาที่สิงคโปร์ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไทยก็ไม่ได้ใช้น้ำมันที่นำเข้าจากสิงคโปร์ ส่วนทางออกที่มีหลายฝ่ายนำเสนอนั้นหากคิดจะแก้ต้องแก้ที่ต้นตอสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงนับตั้งแต่อดีตซึ่งมีการขายปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีโดยอ้างว่าเป็นการแปรรูปแท้จริงคือการขายรัฐวิสาหกิจเพราะในสมัยหนึ่งประเทศมาเลเซียสามารถขายน้ำมันได้ถูกกว่าเราทั้งที่การบริหารจัดการทำผ่านปิโตรนัสเบนซิน สิบหก บาทต่อลิตรทั้งที่ปิโตรนัสสถานะก็ไม่ต่างกับปตท.ในบ้านเราในยุครัฐบาลเศรษฐานายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเคยเสนอมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟค่าก๊าซแต่แปลกตรงที่ครม.ไม่เห็นชอบจึงไม่มีการอนุมัติตามแผนที่ร่างเอาไว้เพื่อนำเสนอเป็นข้อกฎหมายจึงมีสื่อและนักวิจารณ์ได้ตั้งคำถามถึงการทำงานระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าถูกครอบงำจากคนนอกหรือไม่จนไม่มีอิสระในการแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนห่วงว่าพรรคไหนจะได้หน้าจากประชาชนเนื่องจากผู้เสนอกฎหมายฉบับนั้นไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยทางออกจากหลายภาคส่วนต้องการให้แก้โครงสร้างพลังงานไทยอย่างเร่งด่วนทั้งด้านกฎหมายและการนำปตท.กลับสู่อ้อมอกของประเทศไทยให้ประชาชนเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงเพื่ออำนาจในการบริหารจัดการต้นทุนพลังงานให้ประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันด้านต้นทุนมากกว่าประเทศคู่แข่งและดีต่อเศรษฐกิจทำให้ประชาชนมีต้นทุนการใช้ชีวิตประหยัดลงและไม่นานมานี้สสสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็ได้นำเสนอข้อหารือดังกล่าวเพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนประชาชนผู้แบกรับต้นทุนพลังงานที่สูงลิ่วเฉกเช่นเดียวกัน
เรื่องแรกเรื่องพลังงาน พลังงานมีทั้งน้ำมันมีแก๊สและก็ไฟฟ้าท่านประธานครับ ทุกวันนี้ราคาน้ำมันตามชาร์ตที่ขึ้นนี่สูงมากท่านประธานครับ สี่ สิบเจ็ด บาท นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้เลยนะครับ ดีไม่ดี สอง ลิตรต่อร้อยนะครับ นี่คือราคาที่สูงมากๆนะครับ ผู้ที่แบกรับค่าน้ำมันเหล่านี้ก็คือพี่น้องประชาชนแบกรับพลังงานเหล่านี้พรรคประชาธิปไตยใหม่มีแนวทางเสนอรัฐบาลท่านประธานครับ รัฐบาลควรจะซื้อหุ้นของปตท.กลับคืนมาหมด แล้วตั้งเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติ และให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนถือหุ้นบริษัทพลังงานครับ จะขึ้นเท่าไหร่สิ้นปีก็ได้รับปันผลครับท่านประธานครับ ผู้ร้องคือผู้ใช้พลังงาน ผู้รับผิดชอบคือ กระทรวงพลังงานและนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับ
โดยขั้นตอนการซื้อปตท.กลับคืนสู่กระทรวงการคลังสามารถทำได้ภายใน เก้าสิบ วัน หนึ่ง กระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปตท.สามารถเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขอมติงดการจ่ายปันผลระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปี สอง กระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่เรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อออกมติถอดถอนหุ้นปตท.ออกจากตลาดหลักทรัพย์ส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยหากไม่ต้องการถือหุ้นต่อไปเพราะไม่มีการจ่ายเงินปันผลแล้วและหุ้นก็ออกจากการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แล้วสามารถเอาหุ้นมาขายคืนให้กระทรวงการคลังโดยให้กระทรวงการคลังตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติขึ้นมาเพื่อมาซื้อหุ้นโดยออกเป็นพันธบัตรรัฐบาลชำระค่าหุ้นระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีหากผู้ถือหุ้นรายย่อยได้พันธบัตรรัฐบาลไปแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้โดยขายพันธบัตรกับสถาบันทางการเงิน สาม เพื่อให้รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้บริหารกิจการน้ำมันได้เหมือนปิโตรนัสของมาเลเซียสามารถกำหนดราคาขายน้ำมันให้สอดคล้องกับค่าครองชีพของประชาชนได้อย่างอิสระซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน สี่ ขั้นตอนนี้เป็นไปตามกฎหมายตลาดหลักทรัพย์ทุกประการเพราะปัจจุบันมีบริษัทงดจ่ายเงินปันผลและมีการซื้อหุ้นคืนรวมถึงการถอดถอนบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ทุกปีอยู่แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำได้ทันทีไปพลางก่อนแหล่งข่าวรายหนึ่งได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในยุคที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินทำงานอยู่นั้นถ้าหากมีความฉลาดทางการเมืองคงจะเรียกพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเข้ามาพูดคุยถึงการแก้ไขโครงสร้างผ่านกฎหมายก่อนเป็นอันดับแรกเปลี่ยนหัวเรื่องจากพรบให้กลายเป็นพระราชกำหนดแทนเพื่อให้ง่ายต่อการเรียกประชุมครม.มาอนุมัติให้อำนาจกำหนดราคาขายปลีกน้ำมันภายในประเทศถูกลงกว่านี้วิธีการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงนั้นมีลำดับก็คือ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาสามารถสั่งรัฐมนตรีพลังงานให้นำเสนอข้อกฎหมายเป็นพระราชกำหนดเพื่อให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโดยผ่านการประชุมวงย่อยให้นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเพื่อเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนิติกรกระทรวงพลังงานกฤษฎีกาเพื่อมาร่วมกันร่างเป็นพระราชกำหนดนำไปเสนอครม.เพื่อให้มีการตรากฎหมายมีผลบังคับใช้ในการแก้ปัญหาพลังงานแพงก่อนจากนั้นค่อยนำพรกนี้เอากฎหมายเข้าสภาไปสู่ขั้นตอนของการทำเป็นพระราชบัญญัติเป็นพรบ ในขั้นตอนของการเข้าสภาต่อไปช่องทางนี้ห้ามเถียงว่าทำไม่ได้มันทำได้แต่จะกล้าหาญหรือไม่เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินสามารถตราเป็นพระราชกำหนดได้หากรอทำเป็นพระราชบัญญัติมีขั้นตอนมากมายกว่าจะสำเร็จล่าช้าอาจจะใช้เวลาถึงสองปีประชาชนรอกันตายก่อนด้านเนื้อหากฎหมายนั้นให้อำนาจกระทรวงพลังงานกำหนดราคาพลังงานขายปลีกภายในประเทศโดยไม่ต้องอ้างอิงกับต้นทุนราคาตลาดโลกหรือสิงคโปร์และธุรกิจน้ำมันในประเทศไทยก็มีความเป็นอิสระในการจัดหาน้ำมันจากแหล่งน้ำมันประเทศอื่นๆที่มีต้นทุนถูกกว่าและเป็นประเทศที่น่าสนใจในการนำเข้าไม่ต้องผ่านบริษัทนายหน้าไม่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นเหมือนในปัจจุบันหลังจากกฎหมายฉบับนี้ผ่านครม.เป็นพระราชกำหนดแล้วค่อยนำเข้าสู่สภาให้เป็นไปตามขั้นตอนยกขึ้นเป็นพรบแต่ในขณะที่กฎหมายกำลังพิจารณาอยู่ในชั้นพรบนั้นอำนาจตามกฎหมายพระราชกำหนดจะให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบริหารจัดการให้ประชาชนใช้น้ำมันราคาถูกถ้าหากมีสสหน้าไหนหรือสวหน้าไหนกล้าขัดขวางพรกที่จะยกขึ้นเป็นพรบก็ให้ประชาชนรอไปกระทืบหน้าบ้านได้เลย เมื่อต้นทุนพลังงานถูกลงค่าขนส่งถูกลงต้นทุนการผลิตก็จะลดลงการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลกก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนักลงทุนให้ความสนใจและประชาชนก็จะมีต้นทุนชีวิตลดลงมีโอกาสในการทำหากินที่มากขึ้นอย่ามัวสร้างภาพว่ารักคนจนถ้าหากยังไม่ตั้งใจในการลดราคาพลังงานทันทีตามการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยหรืออีกแนวทางก็คือการนำปตท.กลับคืนสู่ประเทศไทยให้เป็นเจ้าของโดยประชาชนอย่างแท้จริงก่อนโดยให้กระทรวงการคลังตั้งกองทุนหาเงินซื้อหุ้นปตท.กลับคืนสู่ประเทศให้ประชาชนเป็นเจ้าของจะได้ให้รัฐบาลสามารถบริหารจัดการกระทรวงพลังงานตามข้อเสนอของสุรทินพิจารณ์สสและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็เป็นทางออกที่สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน